Little Chef.
สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับรายการ Little Chef เย่เย่เย่ดูกันไปแล้วแบบหลาย อี พี ได้แบบว่าไอดงไอเดียในการไปทำอาหารให้กับเด็กๆของเราแล้วหรือยังคะ วันนี้เราจะทำเป็นแบบน้ำสต๊อกกัน ซึ่งน้ำสต๊อกวันนี้ที่จะทำนะคะก็คือเป็นน้ำสต๊อกผักให้ทุกคนเนี่ยเตรียมไว้เป็น base ในการที่ทำข้าวตุ๋นเอยทำเมนูต่างๆเอยซึ่งเป็นเมนูที่มาจาก cookbook ของเรานั่นเอง นี่จ้า cookbook ค่ะคุณพ่อคุณแม่ใครสนใจนะสามารถกดสั่งซื้อได้เลยค่ะ มีทั้งแบบว่าน้ำสต๊อกผัก น้ำสต๊อกหมู น้ำสต๊อกไก่ adapt เป็นแบบว่าเนื้อสัตว์อื่นๆก็ได้เช่นกันค่ะ ไปดูวัตถุดิบกันเลยดีกว่าว่าน้ำสต๊อกผักของเราวันนี้มีอะไรกันบ้าง ดูแล้วอาจจะเยอะนิดนึงแต่บอกเลยว่าทำง่ายมากๆ ไปกันเลย อย่างแรกเลยเราต้องมีน้ำสะอาด มีฟักทองกะหล่ำปี มะเขือเทศ มันฝรั่ง มีแครอทหอมหัวใหญ่ แอปเปิลเพื่อเพิ่มความหวาน ข้าวโพดหวานค่ะ แล้วก็มีตัวหัวไชเท้า อย่างแรกที่จะหั่นนะคะ ก็คือกะหล่ำปี แบ่งนิดนึงให้แบบว่าใส่หม้อได้เป็นสัดส่วนที่โอเค ต่อมานะคะเป็นหอมหัวใหญ่นะคะ เรียบร้อย มะเขือเทศก่อนละกัน ผ่าเป็นแบบว่าสี่ส่วนนะคะ ซึ่งผักที่เราใช้วันนี้อะค่ะ จะเป็นเบสให้ความหวานแล้วก็ให้ประโยชน์กับเด็กๆนะคะ ต่อไปมันฝรั่ง ปอกเปลือกให้แบบว่าสะอาดเรียบร้อย ผ่าครึ่งได้เลยนะคะ แบบนี้ต่อไปแครอทค่ะ ปอกเปลือกเหมือนเคยค่ะ หัวไชเท้าวันนี้ลูกใหญ่มาก ข้าวโพดนะคะ อ่ะ อาจจะออกแรงนิดนึง อาจจะต้องให้รบกวนคุณพ่อมาช่วย เออ ประมาณนี้นะคะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะปอกฟักทองกัน อ่ะ แอปเปิลเราจะปอกสุดท้ายเพราะว่าแอปเปิลอะเวลาเราปอกแล้วมันจะดำ เดี๋ยวเราเอาทุกอย่างไปล้างกันนะคะ แล้วก็มาจัดใส่หม้อเตรียมต้มกันเลย ไป นี่แค่เห็นก็แบบว่ารู้สึกว่าแบบคุณประโยชน์เยอะมาก ใส่เข้าไปข้าวโพด เราเตรียมผักทั้งหมดเรียบร้อยในหม้อแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่น้ำกันประมาณหนึ่งถึงแบบว่า หนึ่งจุดห้า ลิตร ประมาณนี้ช่วงแรกอะค่ะ เราจะเปิดเป็นแบบว่าไฟแรงก่อน จากนั้นเนี่ยต้องสังเกตว่าแบบว่ามันมีฟองหรือเปล่าเราก็ช้อนฟองออกประมาณแบบว่าสองชั่วโมงนะคะ ค่อยหรี่มาเป็นไฟอ่อน แต่เวลาการต้มเนี่ยเราไม่ต้องคนเลยนะคะ เพราะว่าเราให้เขาเนี่ยเคี่ยวด้วยตัวของเขาเองเลย จะได้แบบว่าสารอาหารจากตัวผักเนี่ยซึมเข้ามาอยู่ในตัวน้ำซุป แล้วก็ทำให้เราเนี่ยเก็บน้ำซุปเนี่ยไว้ใช้ในการทำเมนูอื่นๆเพิ่มเติมได้ค่ะ ผ่านมาสองชั่วโมงค่ะ นี่น้ำสต๊อกเราเดือดแล้วค่ะ ผักต่างๆเนี่ยเริ่มใสขึ้น ช้อนฟองออกก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะหรี่ไฟให้เป็นไฟอ่อนแล้วก็เคี่ยวเขาต่อเรื่อยๆค่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามา ต้มกันต่อด้วยไฟอ่อนค่ะ ในระหว่างนี้ถ้าเกิดว่าน้ำมันยุบลงไปเราก็แบบว่าเติมน้ำเพิ่มได้เรื่อยๆนะคะ เป็นการเคี่ยวเขาไป โอเคค่ะ เราต้มกันมาจนได้ที่แล้วนะคะ น้ำที่ได้ก็จะเป็นสีใสๆแบบว่าประมาณนี้นะคะ แต่ว่าของมิมอ่ะมันจะมีแบบว่ามะเขือเทศกับแครอทใช่ไหมคะ มันก็จะมีความส้มๆนิดนึง เราจะพักเขาไว้ให้เย็นนะคะ โดยการที่เรานำไปกรองก่อนแล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็น และเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาน้ำสต๊อกกันค่ะ และนี่นะคะคือหน้าตาน้ำสต๊อกผักของเราที่เสร็จแล้วนะคะ วิธีการเก็บรักษานะคะ ก็คือถ้าเก็บเป็นแบบว่าช่องฟรีซนะคะ คืออยู่ได้สองอาทิตย์ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบว่าช่องธรรมดานะคะ ก็คือจะอยู่ได้ประมาณหนึ่งวัน และสำหรับใครนะคะที่อยากได้ไอเดียในการทำเมนูอาหาร หรืออยากดูสูตรน้ำสต๊อกของเรานะคะ สามารถซื้อได้เลยที่นี่ Cookbook Little Monster นะคะ ตะกร้าอยู่ด้านล่าง สามารถกดคลิกสั่งซื้อได้เลยค่ะ และ อี พี ต่อไปนะคะ มาดูกันว่าเราจะทำเมนูอะไร ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย